ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาดูงานหยอดครับ งานหยอด ของ L5018 นะครับ เป็นการหยอดพื้นที่บนเขานะครับ โดยหยอดลายตะแคงนะครับ หยอดแบบตะแคงครับ คนขับ ลูกพี่ผมเองครับ เมื่อก่อนขับฟอร์ด <laughs> ไปเร็วไม่ได้ครับ ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่างานหยอดนี่มันถอยซ้ำไม่ได้ครับ ดูรถที่ใช้บนเขาก็ต้องมีการปรับฐานล้อนะครับ ล้อจะกว้างกว่า รถที่ใช้กลางนานะครับ รถบนเขานี้จะนิยมใส่ข้อต่อนะครับ หรือไม่งั้นก็ปรับฐานล้อ ให้ล้อมันกว้าง เพราะว่าเวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันจะ มั่นใจกว่ากันนะครับ งานหยอดครับ จะถอยซ้ำไม่ได้นะครับ ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับเนี่ย ต้องใช้ฝีมือครับ ก็ลำบากกว่า ทางเรียบหน่อยนะครับ แต่ตรงไหนที่ว่าตะแคงไม่ได้เราก็หยอดลงเอาครับ เพื่อความปลอดภัย คนขับเขาจะรู้ครับ คือไปได้ไปไม่ได้ครับ ถ้าขับหลายๆปีครับ อาศัยประสบการณ์อย่างเดียวครับ เอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับ แต่ลูกพี่ผมเขาก็ ขับมาบ่อยครับ คนนี้ขับนาน ตั้งแต่ฟอร์ด 6610 นะครับ ขับมาก็มีความประสบการณ์พอสมควรนะครับ ก็ใช้ได้ครับคนนี้ แต่ตัวนี้คือ L5018 นี่ดีไปอย่างครับ มันถอยขึ้นที่ชัน มันก็ ส่วนมากจะถอยขึ้น ถ้าถอยไม่ขึ้นก็ต้องเอาหน้าขึ้นเหมือนกันครับ ถ้าสมมุติว่าขึ้นที่ชันนะ นี่เริ่มจะ เป๋หน่อยๆต้องบังคับให้อยู่ในคลอง <laughs> เริ่มเป๋แล้วลูกพี่บอก คลองเริ่มจะไม่ตรงแล้วครับ สงสัยจะได้เฉียงๆเอาแล้วครับทีนี้ ต้องจับลายใหม่แล้วมั้ง แม่นปะ